สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พ้อกันนี่คือเก่าเนาะ มื้อนี้พ้อกันตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบสามเนาะเดือนสิงหาปีสองพันยี่สิบสองตอนนี้พ่อคอมก็พาพี่น้องเข้าป่า ตอนนี้ก็มาพ้อแล้วพี่น้อง ส่วนมื้อนี้อุปกรณ์ก็ สายหลุดพี่น้องเอ้ยแปลงบ่ได้อยู่ในป่าเนาะมีแต่ใส่มือจับเอานี่แหละ คัน ของขายเฮา อาจสั่นหรือจังใดก็ต้องขออนุญาตพี่น้อง หากส่วนว่าสถานที่นี่ก็จะกรีดในได้พี่น้องเอ้ยมันอะไร มันเหงาน้ำพี่น้องนี่น้ำนี่มีตึก งาน้ำในแถวมันนี่ น้ำมันนะน้ำหมักเล็บแมว อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเว้าไล่ก็บ่ได้เดี๋ยวสิมีคนมาญาติเนาะจะมาปฏิบัติเสียงคอยลงคอยลง <laughs> ส่วนว่าเก็บบ้านนี่ก็ พ่อคน พ่อคนเลยเสียงคอยลงพี่น้องจะเฮ็ดจะเป็นจังไดแหละโอ้ย ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำ น้ำแล้วก็ ก่อน สิเก็บหญ้าจักหน่อยเนาะ ครับ ส่วนออกไปวานนี่ก็มานอยู่พี่น้อง วันนี้ก็มารอบเช้าพี่น้องมา บอนนี้บอนนี้มันเราเคยเคยเก็บใน สุดที่เท่าไรล่ะสุดที่สองพี่น้องสุดที่สองในปีนี้เด้กันพี่น้องจือเด้อสุดที่สองในปีนี้มันออกลำเก่า ไปเคยเก็บเห็ดรุ่นที่สองเนาะพอรุ่นตัวอีกมันดอกบักใหญ่เนาะ ตัวถัดมารุ่นที่สองนั่นไปจอบโลดพ่อโลด รับรองว่าพ่อแน่นอนเนาะคันว่า จอบรุ่นที่สองที่เราเก็บมา จอบแล้วพ่อโลดแหละ ออกลำเก่าพี่น้อง ออกลำเก่า เคยเก็บบอลได้มันไปจอบ มันพอล้นแหละเนาะ โอ้ยดอกเห็ดก็จะเป็นอะไรพี่น้องงามอยู่ครับเป็นดอกเปียเปีย ฝนดี ฝนดีครับช่วงนี้ฝนฝนบ่ตกเลยเห็ดเห็ดเลยออก ฝนบ่ตกประมาณมื้อนึงนี่แหละ โอ้ย ทางในพี่น้องในเงาน้ำเดี๋ยวพอความสีเลาะเลาะเราเบียนหาทางทางเอาก่อน ตอนมันเอายากเนาะ ถืออุปกรณ์มาผิดอีกแล้วพี่น้องเมื่อว่าบ่ถือมีด บ่ถือมีดเอาเสียมหน่อยมามาเจอเห็ดในหมู่น้ำหกนี่ ส่วนเห็ดหมู่นี่ก็เอายากในจักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นออกในงานในน้ำพี่น้อง ในน้ำพันนี้โพนอีกซ้ำซ้อนแต่ดอกเห็ดเพิ่นนี่พี่น้องดอกใหญ่ขนาด ดอกบากใหญ่เลย ตัวนั้นจากพอความเสียอะไรพี่น้องหกเลย เดี๋ยวสิหาวิธีเติมก่อนเก็บตัวนี้ก่อนแป๊บนึง วิธีเอาก่อน อ่ะตอนนี้ก็ทางได้เลยพี่น้อง โอ้ยเกือบ เกือบเอาบ่ได้เนาะเพราะว่าหก หกในเหงาน้ำ ดินแข็ง ดินแข็งบอนอ่อนก็อ่อนเป็นขี้ตมโอ้ยมา มันใส่คุยหมดเลยพี่น้องบ้านนี้ เก็บเห็ดได้บ่เนาะ หมดขึ้นนั่นแท้ หมูต้นอิฐก็สิประมาณนี้พี่น้อง ดอกใหญ่ หมูบ่ใหญ่ดอกใหญ่พี่น้อง อ้าวเบิด เดี๋ยวไปรอหาเติมอีก นี่มันเห็ดหมูนี่พี่น้องแต่ประมาณนี้เนาะ สอนแต่ดอกเพิ่นใหญ่พี่น้องดอกเห็ดนี่ก็ได้โอ้ ดอกซ้ำนิ้วมือพู ตอนนี้ก็มาพออีกหนึ่งหมู่พี่น้อง ข้างกับหั่นน้ำห้อยเรือกินเบิดพี่น้องเอ้ยเบิดบักลายหนึ่ง ก็เลยมาพอข้างนี้เนาะนี่ ถ้าสิได้พี่น้องห้อยเรือกินหนวดดอกบักใหญ่บักใหญ่ ส่วนเรือให้เฮาเป็นดอกประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์เพพี่น้องไม่ไม่จับกล่องเพ ก็เลยมาใส่มือมือจับเอา ภาพอาจสิบ่คักบ่แน่ก็ต้องขออนุญาตพี่น้อง ครับ โอ้ยเป็นอะไรเนาะตัวนี้คืออะไรเนี่ย ดอกหักไป ดอกหักอยู่พี่น้องจุ่มเนี่ย คิดว่าสิบ่เหลือแล้วเห็นเห็นข้างกันแล้วเนาะเห็นแต่แหวตีนเพิ่น หอเหลือกินเบิดพี่น้องก็เสียดาย ดอกเห็ดกำลังเลย พอดีงาม ฮึบฮึบฮึบนี่จุ่มขึ้นมาเลยนี่ เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวยังอยู่พี่น้องนี่ เน่าน้ำก็มี จุ่มนี่พี่น้องจุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่เติบอยู่หลายดอกเติบอยู่ โอ้เหนียวพี่น้องดึงบ่ขึ้น ดึงบ่ขึ้นเลย อืมหักซะ อยู่นี่ก็เกือบบ่ทันพี่น้องคันมาซอยกว่านี้บ่ทันเพิ่นเพิ่นนอนถ่าอยู่นี่ เพิ่นนอนถ่าบนมีเห็ดนี่หอยเรือนี่พี่น้องนี่หอยตัวนี้ ดินเหนียวพี่น้องโอบเป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ย ซัมซินักหมดนี่นะ นักขี่หินมันนักขี่ดินโอ้เขี่ยกันยังยังแถวนี้ บ่งพอบ่ง อืม อ่า พอเพิ่นนอนถ่ากินแล้วล่ะเพิ่นบ่ได้นอนถ่าต้องเพิ่นกินแล้วนี่ กินดอกทั้งเทิงเลยนี่ ดึงบ่อยากขึ้นพี่น้องอยากขาด ดอกเห็ดก็ได้ ออกมาเป็นจุ่มเลย โอ้หักสั่งพี่น้องเคลียร์หาก็ได้ ดอกยังเห็ดยังพันใหญ่ยังจะพลอย ส่วนบอลนี่ก็ซีเมน แม่นหนูกับหมูห้อยเรืออะไรกินพี่น้องนี่นะ หมุนเบิดแถวมันนี่โอ้เบิดลายดอกเติบ ตอนนี้ก็มาเพื่อนแล้วพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่พวกเขาหาได้มื้อนี้เนาะ แต่ประมาณนี้พี่น้องรอบเช้ามา กลับมาตั้งหลักใหม่กินข้าวเช้าก่อนจังสิไป หาอีกเนาะ ได้สำนีพี่น้องจังใดคลิปโอพอเข้ามานี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงสำนี้พบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี